สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้เราจะมาทานกาแฟนะคะ ด้วยแบรนด์ของดัสเซตนะคะ เป็นกาแฟกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ ด้วย เครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนะคะ วันนี้เราก็ใส่ผงกาแฟลงไปแล้วใส่เป็นแคปซูลลงไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกอยู่2แบบ อันนี้ก็เป็นแบบช็อตช็อตน้อย อันนี้ก็คือได้น้ำเยอะนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ดูปริมาณน้ำด้านหลังโอ้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลย เพราะเราก็ใส่แคปซูลลงไปตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทานเป็นแบบลาเต้นะคะ ก็คือเป็นกาแฟผสมนมสดนะคะ เป็นกาแฟยามเช้านะคะ ช่วงรอพิซซ่าของเรา เนี่ยค่ะ ก็จะได้ช็อตน้อยๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราเลือกอีกแบบนึงนะคะ ก็จะได้ปริมาณน้ำมากกว่านะคะ ได้น้ำเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมนมลงไปเลย ก็จะกลายเป็นลาเต้นะคะ เราเติมด้วยนมสดของดัชมิลนะคะ นิดเดียว นี่นะคะ ลาเต้ยามเช้าค่ะ